สบายดีทุกท่านยินดีตอนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวเมื่อนี้พวกเราจะมานำสนเสนอความเป็นมาของสนเ่าหมวดตระกูลภาษาลาวไตส่ทานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้อนั้นสชิญทานรับฝั่งพร้อมกันเลยกลุ่มสนเนา่าในตระกูลภาษาลาวไตเป็นกลุ่มคนหนึ่ง ที่มีประวัติสร์ความเป็นมาที่ยาวน,านั้นและเป็นกลุ่มคนที่ดำรงชีวิตกระจายยุง่งห่วมกับกลุ่มคนในตระกูลภาษาอืน่เนเ่นหมอนคาเมจินทิเบตเหล่านี้เป็นต้นครอบเขตดินแดนที่กลุ่มคนเผ่าลาวไตตั้งทินท่านอาศัยอยู่นั้นส่วนใหญ่คือดินแดนที่เป็น คงเพียงแขมแม่น้ำโดยเฉพาะแม่นดินแดนแขมลองแม่น้ำซ้ำคัญซีไซ้เนออาซียาคณาีหลือเอเซียตะเวนออกเสียงเต้าคือดินแดนลองแม่น้ำคลองดินแดนลองแม่น้ำเจ้าพญาดินแดนลองแม่น้ำดำและแม่น้ำแดงดินแดนลองแม่น้ำซาวะลิน แม่น้ำคงเป็นแม่น้ำสำคัญหลักที่มีผู้คนในตระกูลภาษาลาวไตกลุ่มเยาได้พร้อมผ่ากันตั้งทิพนท่านบ้านเหือนอาไัย,ยู่มาแต่ดนนานตั้งแต่เขตสิบซ่องปันนามนฑลนยุนนานคงจีนและบริเวณดินแด,น,ด,น,ดนที่เป็นประเทศลาวและประเทศไทยตามซ่องฟากฝั่งแม่น้ำคงดินแดนลงแม่น้ำเจ้าพญา,าก็เป็นแม่น้ำสำคัญหลัก ไซนหนึ่งที่มีผู้คน,นตระกูลภาษาลาวไต่กุมยาเอได้ตังทินท่านบานเหือนอาศัยอยู่มาแต่ดนนานซึ่งปัจจุบันเป็นดินแดนของประเทศไทยและคนกุมนี้ต่อมาได้เอิ้นว่าคนไทยดินแดนโลกแม่น้ำดำและแม่น้ำแดงเป็นดินแดนโล่แม่น้ำอยู่ทางทิศตะวินอ้อข้อง แม่น้ำของในบริเวณดินแดนทางภาคเหนือของประเทศเวียดนามซื่อแม่น้ำนี้ปรากฏในตำนานข้องเผาผู้ไทยว่าแม่น้ำแท้และแม่น้ำเทาาเป็นดินแดนแคมแม่น้ำที่มีกุมคนไตอาไัยู่ไล่เมื่อนกันส่วนเยอเป็นกุมส่วนเผาไตดำไถแท้ง ดินแดนล่งแม่น้ำซาวาลินเป็นแม่น้ำที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของแม่น้ำคองที่มีกลุมคนไตอาศัย,ยูโดยเฉพาะในดินแดนล่งแม่น้ำทางภาคเหนือของประเทศพมา่าต่อมาส่วนหนึ่งของกลุ่มคนเหล่านี้ได้ทำการเคลื่อนย้ายเดินทางเข้าไปตั้งทิ้นท่าน บานสองแห่งมาในเขตลองแม่นําผมมาบุตแควนอัดซัําของประเทศอินเดียกุ่มคนนี้มีซื่อเฮียกเอื่นว่าไทยอาหม้มหากพิจารณาจากหลักท่านทางบูหาน,นาคดีเท่าที่ผมเห็นเนอราวและดินแดนส่องฝากฟังแม่นําโค้งแล้วก็สามารถบอกได้ว่า กุมสนภนเพลาลาวไตมีทินท่านตั้งอยู่ดินแดนที่เป็นประเทศลาวในปัจจุบันจางนั้นจึงมีการเคลื่อนย้ายไปมาตามสภาพการโอกอยู่ห้ากินลือการประกอบอาชีพและตามสภาพทางด้านสร้างคมการเมืองแตและยุคตัวอย่าง เหตุพลนการเคลื่อนย้ายขึ้นไปทางทิศเนือขคงกลุ่มคนลาวไตจจำนวนหนึ่งนั้นอ้านเนืองมาจากในช่วงเวลาเดือนหนึ่งซึ่งในประวัติศาสตร์บอกว่าการขยายดินแดนและอิทธิพลของสาวเขมรมีส่วนเห็นให้กลุ่มคนลาวไตเคลื่อนย้ายขึ้นไปทางเนื้อส้มทบกับ อิทธิพลทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะมนเส้นทางการค้าและงานการค้าเนยอยุกถมอิทนั้นก็ย่ายตัวอยู่ในดินแดนแพนดินเยอ่จากนั้นต่อมากุ่มคนสวนเพาลาวลาไตจึงได้มีการเคลื่อนย้ายลงมาทางทิศเต้เมื่อจีนเพคะย่ายอิทธิพลเหตพ้นก็เพาะกลุ่มคนเหล่านี้เป็นคนหักความสงบและความสันติ ดังนั้นเมื่อเทือกหุหานลืดคมคูจึงเคลื่อนย้ายไปสู่ทีมาเมื่อพบเห็นทินท่านที่ตนเองประทับเจก็ตั้งทินท่านเนทีแห่งนั้นเสน้นในดินแดนที่เป็นประเทศลาวในะปัจจุบันจะเห็น พัฒนาการองกคุก่มคนเหล่านี้เพิ่มหมายจากการพัฒนาเป็นสร้างคุมบ้านในยุคหินมาออและเป็นสร้างคุมเมืองในยุคโลหะและพัฒนาการกลายมาเป็นอาณาจักรจนเป็นประเทศลาวและเป็นเื้อซาร์ลาวในปัจจุบันและกลุ่มคนส่วนเผ่าเหล่านี้ก็ได้ กลายเป็นองค์ประกอบหนึ่งของซาลาวที่มีฮีตของประเพณีและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตนผ่านไปนั้นทานได้ฟังความเป็นมาของสนเ่ามวดตระกูลภาษาลาวไตข้อขอบใจข้อมูลจากกระทรวงทะเล่งขาววัฒนธรรมและท่องเที่ยวเนอคลิปต่อตอไปพวกเขาจะมานำสเสนอรายละเอียดของแต่ละ สุนเผาอยู่ใหนหมวดตะกุาาลภาษซ่าลาวไตสุทานฝังว้างว่าทานจะติดตามหับฟังนํากันเนะ้ะค้ขอบใจทุกทานที่ติดตามก่อนจากกันมื่อนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้สร้างต่อได้เดอ้อทานจึงจะได้หับความหู้และข้อมูลดีๆจากพวกเฮาเป็นประจำและพบกันมานอ่อในคลิปต่อๆไปสบายดี